สวัสดีครับ เดี๋ยวจะพามาดูหอยที่ปล่อยลงไปใหม่นะครับ สำหรับบ่อ อันนี้เป็นบ่อผ้าใบครับ เมตรคูณสองเมตร แสงสะท้อน อาหารนะครับ ผักสลัดนะครับ ดูดูการกินอาหารเขาอืม อย่างนี้เห็นชัดกว่า ดูครับ ซูมเข้ามาดูใกล้ๆ ถ้าเราจะเลี้ยงครับ อาหารก็ผักตบชวา ใบผงชูรสนะครับ เด็ดทั้งยอดทั้งใบให้เขาเลย ต้นมะละกอนะครับ สำหรับอาหารของหอยเดี๋ยวมาดูบ่อหอยขมนะครับ นี่เพิ่งปล่อยลงครับ หอยเขาจะเดิน ก็จะมีจอกมีแหนนะครับ แล้วก็มีก้อนหินให้เขาเกาะ ที่สำคัญอย่าลืมปลาหางนกยูงไว้กินลูกน้ำจะดูบ่อใหม่รอบนึงสำหรับเพื่อนๆที่อยากเลี้ยงก็ง่ายๆครับ การเลี้ยงหอยเชอรี่ อันนี้น่าจะประมาณสามเดือน นี่ผมแยกหอยตัวเล็กออกมาจากหอยตัวใหญ่นะครับ คนละบ่อ เพื่อขุนให้เขาโตครับ เดี๋ยวไปดูอีกบ่อหนึ่งครับ นี่เป็นรุ่นใหญ่ เดี๋ยวไปดูบ่ออนุบาลนะครับ วิธีการฟักไข่นะครับ เราก็แยกออกมา ถ้าไม่แยกเขาจะกิน สังเกตดูขอบๆนะครับ จะเป็นจุดเล็กๆนะครับ นี่เป็นไข่หอยนะครับ เต็มนะฮะ ไข่หอยเชอรี่ เห็นไหมครับ เดี๋ยวซูมเข้าดูใกล้ เนี่ยครับ ไข่หอย นี่คือหอย เทคนิคการสังเกตการเก็บไข่หอยก็ถ้าเป็นสีซีดๆ เราสามารถเก็บนะครับ แล้วก็ยกสูงขึ้นเหนือน้ำได้เลย เต็มเลยครับ เห็นไหมครับ ไข่หอย บนสาหร่าย ไม่ต้องให้อาหารนะครับ ไข่รุ่นนี้ นี่อีกบ่อหนึ่งส่วนนี้เป็นบ่อหอยขมนะครับ อนุบาลหอยขม นี่เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ดูขนาดไซส์ใหญ่มาก อาหารหอยขมก็เป็นจอกเป็นแหนธรรมดาครับ ตะไคร่น้ำที่ขึ้นอยู่ตามพื้นที่แฉะๆนะครับ อยู่ตะไคร่น้ำ ปรับกล้องก่อน เนี่ยตะไคร่น้ำ สังเกตดูตัวหอยครับ ใหญ่มาก อ้วน มีแต่ตัวอ้วนนี่เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หอยขม บ่ออนุบาลหอยเชอรี่ อีกรอบหนึ่งครับ เห็นไหมครับ ลูกหอยเต็มเลย สังเกตขอบขอบข้างๆ ลูกหอยเชอรี่ทั้งนั้นเลยฮะ ตัวเล็กนี่ปลาหางนกยูง ลูกหอยเชอรี่ นี่เป็นบ่อ สองบ่อครับ บ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หอยเชอรี่ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับ